นวกะภิกษุพรรษกาล 2566 พระภูมิสุภูมิโกเลขที่ 7 คณะกุฏิสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เรียงความแก้กระทู้ธรรมครั้งที่ 7 ดะดะมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้สุภาษิต ที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในศาสนธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป ดำเนินความว่าผู้ให้คือ ผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันสิ่งของของตนแก่ผู้อื่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ให้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่ขัดสนหรือในยามที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะให้ด้วยสาเหตุใดการให้นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะ บุคคลทั่วไปนั้นมีความตระหนี่ถี่เหนียว ที่อยู่ในจิตใจ บุคคลที่เป็นผู้ให้นั้นต้องได้รับการอบรมสั่งสอนทางด้านจิตใจและสติปัญญา จึงเข้าใจในความไม่ยึดติดกับสิ่งของภายนอก คำว่าทานนั้น ย่อมเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ว่าหมายถึงการให้การเสียสละ การบริจาค ทานนั้นมีสองอย่างคือ 1. อามิสทานหมายถึง วัตถุสิ่งของเป็นต้นว่าอาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ผู้บริโภคใช้สอย เพราะ การให้วัตถุสิ่งของจัดเป็นสื่อประสานใจเบื้องต้น ที่จะทำให้บุคคลเกิดความรักความเคารพนับถือกัน 2. ธรรมทานหมายถึงการให้ธรรมคำว่าธรรม หมายถึงสิ่งที่เป็นความดีเป็นคุณประโยชน์ ทางความคิดจิตใจ ผู้ที่ได้รับแล้วเกิดความรู้เกิดสติปัญญามองเห็นทางสว่างในการดำเนินชีวิต ธรรมทานนั้นมีความหมายรายละเอียดได้หลายประการดังนี้ ให้ธรรมทานคือการให้กำลังใจ ให้ความรักความอบอุ่นให้ความยุติธรรมแต่สิ่งที่ ให้ยากที่สุดคือการให้อภัย ธรรมทานที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสื่อประสานใจเช่นเดียวกับอามิสทาน ต่างกันที่ธรรมทานเป็นเลิศกว่าอามิสทานเพราะ อามิสทานคือการให้สิ่งของแต่ธรรมทาน คือการให้ความรู้ ให้ธรรม ผู้รับฟังเกิดสติปัญญาสามารถนำไปดำเนินชีวิตได้ดังนั้นผู้ให้ย่อมเป็นที่รักก็เพราะว่าการให้ไม่ว่าจะให้แบบใดผู้รับจะจำผู้ให้ได้เสมอ การให้ เหมือนเป็นการต่อชีวิตของใครบางคนโดยที่ผู้ให้อาจไม่รู้เลย ผู้รับจึงมีแต่ความหวังดีมิตรภาพดีๆคืนให้แก่ผู้ให้สมดังสุภาษิตที่มาในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ดำเนินความว่า ปัญญาเป็นสิ่งที่มีติดตัวคนเรามาตั้งแต่กำเนิด เป็นพิเศษกว่าสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย จึงได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์และสามารถอบรมปัญญาให้มีมากขึ้นได้ด้วย ฉะนั้นคนเราจึงมีความฉลาดสามารถเปลี่ยนจากคนป่ามาเป็นคนเมือง มีความเจริญด้วยอารยธรรม วัฒนธรรม มีบ้านเมือง มีระเบียบ มีการปกครอง มีศาสนา ซึ่งปัญญาที่พึงมีของมนุษย์มีลักษณะคือ เป็นความฉลาดรู้ ความจัดเจน การวินิจฉัยถูกต้อง สามัญสำนึกดี มีเหตุผลในสิ่งทั้งหลาย การจะฝึกปัญญาให้มีความสมบูรณ์ ต้องอาศัยปัญญาที่เรียกว่าโลกุตตรปัญญา คือปัญญาเหนือโลก เกิดขึ้นได้ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยการสำรวมอินทรีย์ทั้ง 5 ได้แก่ 1 สัตทินทรีย์ คือการน้อมใจเชื่อในพระพุทธคุณ 2 วิริยินทรีย์ คือความพยายาม 3 สตินทรีย์ คือการตั้งสติระลึกรู้โดยมีความเพียรมีสัมปชัญญะ 5 สมาธินทรีย์ คือจิตที่ผ่านการประพฤติปฏิบัติมาโดยลำดับตามขั้นตอนของสมถกรรมฐาน 5 ปัญญินทรีย์ คือกิริยาที่รู้ชัดการวิจัยธรรมะจนเกิดปัญญา ดังนั้นปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คือการใช้ปัญญาอบรมเพิ่มเติมปัญญาให้ส่องสว่างยิ่งขึ้น จนมองเห็นสัจจะ คือให้ความรู้แจ้งเห็นจริง ให้บรรลุสุขประโยชน์ตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสูงสุด เพราะปัญญาขั้นสูงสุดคือปัญญาที่สมบูรณ์เต็มที่ ย่อมทำให้จิตประภัสสรคือผุดผ่องสว่างเต็มที่ สรุปความว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้ได้รับ และได้ทั้งมิตรภาพที่ดี ความหวังดีจากผู้รับ ผู้ให้เป็นบุคคลที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจิตใจมาเป็นอย่างดี จนมีปัญญาที่จะมองเห็นทุกสิ่งด้วยความเป็นจริง ไม่ยึดติดที่จะให้ทั้งความรู้และสิ่งของต่างๆ เห็นความสำคัญของการให้ เมื่อให้แล้วก็จะมีแต่ความรู้สึกดีๆให้แก่กัน สมดังสุภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า ดาดามโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้